สวัสดีครับผมนายจรวยเพชรหึงณตอนนี้นะครับผู้สูงอายุก็คือผู้ที่ว่าอายุปเกษียณแล้วก็ได้เข้ามารวมกลุ่มกันเป็นผู้สูงอายุในพื้นที่ป่าตองก็บางครั้งจะจัดให้มีกิจกรรมในชมรมผู้สูงอายุของป่าตองนะครับไม่ใช่ว่าอายุหกสิบปีช่วยเหลือสังคมไม่ได้นะเป็นการช่วยเหลือสังคมได้เพราะว่าอย่างเช่นงานบวชในวัดนะฮะก็มีผู้สูงอายุเวลางานบวชในวัดก็ จะมีกลุ่ม line dance line dance เป็นกลุ่มที่เต้นรำนะฮะก็จะได้ไปเต้นรำกันในวัดในงานบวชนะครับก็เป็นผลงานของผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลป่าตองของเรานะครับ เราก็จะจัดให้มีโรงเรียนผู้สูงอายุนะเช่นมีกิจกรรมบ้างภายในเดือนหนึ่งก็ประมาณสักครั้งสองครั้งก็ยังดีนะก็เราจะเอา บุคลากรเหล่านี้แหละครับเข้ามาช่วยสอนให้กับคนในผู้สูงอายุก็มาจากพวกเราเดียวกันคือผู้สูงอายุที่เขามีความรู้ความสามารถเช่นว่า ทำอาหารพื้นบ้านเป็นสินค้าโอท็อปใช่ว่าทำไม้กวาดอะไรที่ว่าวัตถุดิบก็หาได้จากในพื้นที่ป่าตองของเรานะฮะ ถ้าว่า กลุ่มรักป่าตองของเราได้เข้าไปบริหารหรือว่าเข้าไปเป็นผลักดันนโยบายต่างๆก็จะให้คุณหมอไปพร้อมกับอสมแล้วก็พยาบาลด้วยนะครับไปดูแลท่านผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะครับ ก็จะต้อง ดูแลเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ป่วยติดเตียงไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับณวันนี้นะระหว่างโรงพยาบาลกับ เทศบาลไม่ค่อยได้ร่วมมือกันเลยนะครับก็ ต่อไปเราก็จะต้องตั้งงบประมาณก้อนหนึ่งไปให้กับทาง โรงพยาบาลเพื่อจะเอา งบก้อนนี้ไปดูแล คน ที่ว่าผู้สูงอายุในท้องถิ่นนะครับ ลูกหลานของผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งหลายนี่แหละครับช่วยกันดูแล ผู้สูงอายุของเราที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับลูกหลานจะต้องพึงดูแลแล้วจะ มีการร่วมมือกับองค์กรส่วนท้องถิ่นนะก็สิ่งไหนที่ว่า พอจะช่วยได้ทาง องค์กรท้องถิ่นก็จะเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่นะให้มองเป็นผู้สูงอายุให้มองเหมือนญาติของเราคนหนึ่งนะครับ